สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ท็อปธนาชัยเสียงสะกิดใจ Channel ครับมื้อนี้ท็อปธนาชัยและกะน้องครีมภรดานะครับ
ค่ะ
สิมา เว้าเรื่องเล่า
ประสบการณ์
ประสบการณ์ชีวิตในการดำเนินชีวิตในวงการบันเทิงนะครับ16 17 ปี16 ปีย่างเข้า17 ปี
สิ่งที่พบเจอ
ที่ เขาเอ่นว่า เดินทางเส้นสายนี้เนาะพี่น้องเนาะเดินทางเส้นสายบันเทิงประมาณ16 ปีนะครับ16 ปีเต็มย่างเข้าปีที่17นะครับ เรื่องเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ตอนนั้น มันก็มีหลายอย่างนะครับกับการเดินทางของมันก็มีพบเจอหลายอย่างเรื่องร้ายเรื่องดี ประมาณปี2553ถ้าจำบ่ผิดเด้ถ้าจำบ่ผิดประมาณ2553ตอนนั้นอยู่วง ดาวรุ่งเด่นสยาม
ดาวรุ่งเด่นสยาม
หมอลำดาวรุ่งเด่นสยามหมอลำอยู่ทาง เมืองอำนาจเจริญพ.ศ. 53 54นี่แหละคันแม่นผมจำบ่ผิด แต่ว่าเข้าวงการก่อนหน้านั้นอยู่นะครับประมาณคือหมายถึงว่า53 54นี่คือหมายถึงช่วงที่ไปอยู่ดาวรุ่งเด่นสยาม ช่วงไปอยู่ดาวรุ่งเด่นสยามประมาณ53 54ปีนั้น งานหลายหลายเลยพี่น้องงานหลายครับที่ผมสิมาเว้านี่คือสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ พายุ กับหมอลำช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนพฤษภา เดือนพฤษภาเป็นช่วงบุญบั้งไฟเป็นเดือน6เริ่มฝนกำลังมานะฝนใหม่เพิ่นว่าฟ้าใหม่ฝนใหม่เนาะ ต้นพฤษภา จำได้ว่าอยู่บ้าน ลำอยู่บ้านไผ่ อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบล วันที่2พฤษภาเด้อคันแม่นจำบ่ผิดเด้อจำ2พฤษภา53หรือ54นี่ล่ะคันแม่นจำบ่ผิด มื้อนั้น กลางเว็นนี่แดดร้อนร้อนบักคักเลยกลางเว็นนี่ร้อนแบบร้อนชนิดที่ว่า แห่เขาเจ้าแห่ขบวนแหมแห่บั้งไฟแหม
เอ้า
หมอลำก็ไปฮอดก็คือนอนนำศาลานำหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้บ่มีท่าทีว่าฝนสิตกอิหยังเลยเด้อครับบ่มีท่าทีว่าฝนสิตกอิหยังเลยไปนะตอนนั้น ยามมื้อแลงมาประมาณ 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่ง เฮาก็แต่งหน้าปกติเนาะ ผมก็นั่งแต่งหน้าอยู่หลังฮ้าน หลังพันอยู่ตรงกลาง ตรงกับนั่งร้านแผงหลัง เพิ่นเขาเจ้าก็กางเต็นท์ กางเต็นท์นั่ง แต่ว่าหมู่ผมนั่นว่ามันมีฮ่มไม้อยู่ ผมเลยบ่กางเต็นท์ ก็เลยนั่งพื้นซื่อๆ แล้วก็มีกกไม้บังทางเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าอยู่ตรงอะไร ตรงกลางนั่งร้านแผงหลัง ประมาณทุ่มหนึ่ง ลมบ่มี อิหยังบ่มีเลยเด้พี่น้อง บ่มีลม บ่มีลม บ่มีฝน บ่มีเค้าว่าสิตกสิหยังเลยเด้ ลมมา แต่งหน้าอยู่ดีๆ เนี่ย กำลังเขียนคิ้วอยู่นะ ลมมาวืดมาละ เวทีตะกี้มันก็บ่ทันได้ทันสมัยเนาะ มันตัวยึดตัวล็อกมันก็บ่ทันได้หลาย ลมมาวืด วืดมา แผงหลังอันนั่งร้านทางหลังนั่นแหมพี่น้อง เอนลงมาใส่ต่อหน้าต่อตาเลยเด้ นั่งเขียนคิ้วอยู่นี่ เขียนคิ้วเฮาก็เหลือกตาเหลือกหยัง แต่สิเฮ็ดไปเนาะ มันผัดเหลียวไปเห็นจั่งซี้แหม เอนลงมาใส่ต่อหน้าต่อตา ถิ่มได้ คือตอนนั้นตกใจแฮง ถิ่มได้ แล่นเลย แล่นไปทางหลังผัดติดศาลา มันสิมาจ่อล่ะแหม สิตก มัน คันแม่นบ่ผมบ่แล่นน่ะคือเจ็บ ก็เลยแล่นออกข้าง แล่นออกข้าง พอตอนแล่นออกข้างแล้ว หวิดแล้ว เหลียวไปเบิ่ง เฮ่มลงใส่เลย ผู้แล่นทันก็ทัน ผู้ออกบ่ทันก็ให้ว่าเจ็บ ก็สิมีแดนเซอร์หัวแตก แดนเซอร์หลายคนเด้หัวแตก ไอ้หมอลำบางคนก็ล้ม บ่ทันล้มแขนหัก แขนหัก เหล็กลงมาใส่ ให้ว่าเจ็บหลายคนเลยมื้อนั้น ไปเลื่อนรถลง เพิ่นก็พากันไปเอารถโรงพยาบาลรถหยังก็มา เพิ่นก็เอิ้นกันมาเอาเด็กน้อยผู้เจ็บ หมอลำผู้เจ็บไปหาหมอ พอแต่หลังจากอันนั้นแล้ว ฝนก็จากจากมาเลยเด้ ฝนแบบจากจากมาบักแฮง ฝนแฮงบักคักเลย แล้วก็ลม ลมมาบาดนี้ จากที่ตอนแรกบ่มีสัญญาณว่าสิตกสิหยังเด้ เวทีมันลงมาได้จั่งใดจั่งซี้นะ บาดนี้พอตะตกแล้ว มันคล้ายว่าฝนฮ่ำมา มาฮ่ำ ฮ่ำแบบชนิดที่แบบ โอ้ เบิดคืน เล่นบ่ได้ เขาหมอลำเขาไปนอนในศาลา นอนถ่า ถ่าเล่น ตกประมาณเบิดคืน เบิดคืนอีหลี เซาแหน่ก็ตกมาอีก เซาแหน่ก็ตกมาอีก ห้วย มันคือเป็นจั่งซั้น พายุเนาะ ช่วงพายุ แต่ว่ามันแปลกใจหม่องว่าตอนกลางเว็นนั่นบ่มีวี่แววว่ามันสิ บ่มีแววว่ามันสิตกเลยจั่งซี้นะ บาดนี้เบิดคืนก็นอน ยามมื้อเช้าประมาณโมงหนึ่ง เอ้ย 6 โมง 7 โมง เพิ่นก็มาแจ้งว่าฝนก็เซาเด้ ฝนเซาแล้ว แดดออก แดดออกแบบ โอ้ แบบคนละอย่างเลย บาดนี้เพิ่นก็มาบอกว่าเล่นกลางเว็นได้บ่ เล่นกลางวัน ก็เลยได้เล่น เริ่มจาก 7 โมงก็เลยลุกล้างหน้าแต่งหน้าใหม่นะอาบน้ำล้างแต่งหน้าใหม่9 โมงให้มันได้เล่นเด้อว่าซั่น ก็เล่นเริ่มจาก9 โมงไปหา4 โมงแลงล่ะมั้งคันแม่นจำบ่ผิด ก็ได้เก็บของก็แล้วลำไปฮอด4 โมงแลง เพิ่นก็ได้เก็บของเมือ
อืม
ไปงานต่อ นี่ล่ะพี่น้องก็เลยพากันแบบมันก็ช่วงหน้าฝนแต่ว่ามันก็แปลกใจหม้องว่าบ่มีอิหยังมาเลยจั่งซี้แหม ก็คิด แต่ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยย้านเดะ ความย้านคือย้านคักอยู่ตอนนั้น เวทีโลง แล้วบัดนี้มาอีกช่วงมาอยู่ พรนิมิตร มาอยู่พรนิมิตร ช่วงต่อมา ก็สิเจอเหตุการณ์แบบมื้อนั้นเราเล่นอยู่ไสฮึ โรงเรียนบ่ โรงเรียนอำเภอโรงเรียนบ้านดงบั้งไฟอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกล
15 เมษา
15 เมษากลางสงกรานต์
แม่น
กลางคืนเนาะลำสองคืนแม่นบ่มื้อนั้น
แม่นลำสองคืน
สนามกับอังคารอยู่บักไกลเลยเดะพี่น้อง บัดนี้อั่น ที่แรกมันตกธรรมดาเนาะ ลมมาโยนอยู่เวทีได้เหลียวเบิ่งแบบแล่นออกฟ้าพยายามแล่นออกไกลๆแหม แล่นออกตกลักษณะเดียวกันแต่ว่าอันนี้ตกมาก่อนอยู่ตกมาก่อน
มีเข่าก่อน
มีเข้ามาก่อนตะเว็นแล้วก็ตกมาก่อน แต่ว่าเวทีมันโยนแหมมันกวยแหมเอนไปแบบหมู่ผมแล่นไปยืนอยู่ทางหลังไกลๆแล้วก็เหลียวไปเบิ่งลุ้นแหมลุ้นว่าคือฟ้าวเก็บเอาของมีค่าแล้วก็แล่นออกไป
มา ลุ้นว่าสิตกลงมายามใด
แล่นออกไป มันเอนแหมมันโยนแหมลมมันตีโยนไปแล้วกลับไปกลับมาค่อยๆเกะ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 ลงเนาะ ฮึมลง เฮิมลงซุมสแตนซุมป้ายซุมหยังนั่นไปคนละทางเลย ก็เลยบอกมื้อนั้นก็บ่ได้ลำเบิดคืนก็ไปนอนเพิ่นก็ให้ไปนอนอยู่เทิงอาคารมื้อต่อมาจั่งได้ลำเนาะมื้อต่อมาก็ได้ลำอีก
ลำยามมื้อเช้า
ก็ให้ว่า รอดล้มรอดตาย <laughs> เสี่ยงล้มเสี่ยงตายมาหลายเหตุการณ์อยู่เด้อพี่น้อง ลำบากก็อยู่นี่สำบายก็อยู่นี่เป็นหมอลำเนาะเพราะมีช่วงหนึ่งผมก็เอาน้องครีมไปนำเอาน้องครีมไปนำช่วงอยู่พรนิมิตรครีมไป3 ปี แม่ก็ไป3 ปีพ่อก็ไป3 ปีไปนำกันช่วงพรนิมิตร หลายๆเหตุการณ์พี่น้องครับหลายๆอย่างที่พยายามคิดมันจำได้แน่จำบ่ได้แน่สิคิดสรรหามาเว้าพี่น้องฟัง น้องครีมนี่ก็มีประสบการณ์น้องไปบ่หลายปีแต่น้องก็มีประสบการณ์คือกัน ก็ฝากพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องจังไดก็กดติดตามกด Subscribe ช่องท็อปธนาชัยเสียงสะกิดใจ Channel ให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิพยายามสรรสร้างคลิปสรรสร้าง สิ่งดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับบ่ค่อยได้ลงก็อย่าว่ากันขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับบางเทื่อมันก็ยากนะครับเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องท็อปธนาชัยเสียงสะกิดใจ Channel สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ